วันนี้มีอะไรบ้างคะพี่
ก็จะเป็นตัวเก้าอี้มหัศจรรย์คุณตาแสวง หรือแท่นยืนยืดเส้น
ค่ะ
คลายเส้น
คลายเส้นนะครับ ใช้ในการยืนยืดเส้นคลายเส้นแก้ปวดเมื่อย
อ๋อ ค่ะ
ครับผมแต่ปัจจุบันก็จะมีหลายรุ่นจะมีปกติเลยก็คือจะเป็นรุ่นมาตรฐานแบบนี้รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม
ใช่ มาตรฐาน
โห
ครับผม
แล้วหนูลองได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้ค่ะ
ค่ะยืด
ยินดีมาก
คือยังไงอ่ะ
ๆเลยค่ะ
ยืดเส้นคลายเส้นแก้ปวดเมื่อย
ก็ยืน
แป๊บนึงคือต้องทำยังไง
เดี๋ยวยืน
คือเขาคือ
ค่ะ ก็คุณเคที่ขึ้นมายืนบนเก้าอี้ได้เลยค่ะ
หนูต้องถอดรองเท้าเนอะ
ใช่ค่ะต้อง
ใช่ครับ
โอเค โอเค
ถอดรองเท้านะคะ
ได้เลย
ใครที่แบบมีอาการเมื่อยล้าเส้นยืดเส้นตึงนั่งนานๆ
เส้นตึง แล้วคือหนูต้องยืนฝั่งไหนอะ
ขับรถนาน
ยืน อ่า ส้นเท้าอยู่ฝั่งนี้ค่ะใช่ค่ะยืนขึ้นมา
ฝั่งนี้เหรอ งั้นเดี๋ยวหนูขยับมาตรงนี้ให้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับ
โอเค
นะคะ ช่วยจับนะคะ
เสร็จปุ๊บก็คือยืนบนนี้เลยเหรอ
ครับใช่ครับวาง
ใช่ค่ะ
เฮ้
ฝ่าเท้าเป็นรูวี
ย
ยืนตรงได้ไหมคะ
โอ้ยมันยากอยู่นะ มันต้องแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ฝึกยืดตรง
โอ้ยแต่คือเขายืดแบบ
ใช่ค่ะ เป็นการยืดเส้น
ตรงน่องคือรู้สึกเลยว่ามันมีความความยืด
ความตึง ใช่ๆ
โห
จะรู้สึกตึงใช่ไหมคะ
ตึงมาก
พอลงแล้วเราจะรู้สึกโอเคไหมขึ้นไหมคะ
ใช่แต่คือพอขึ้นไปแล้วแบบรู้สึกเลยว่ามันมีความยืด
สบายสบาย
เอฟ ซี ทุกคน คือแล้วราคายังไงคะพี่
ราคา
ราคาพิเศษในไลฟ์เลย
วันนี้ใช่ค่ะ
คือดีมากเลยอะ
เดี๋ยวจะดู
ไม่แล้วคืออยู่แค่ยืนแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ยืน
แล้วก็
อา
ชึบ
อ่าจะยืนแช่ไว้สักหนึ่งนา
ใช่ค่ะ
โอ้โ
ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แกว่งแกว่งแขน
ห
สินค้าภูมิปัญญาชาวบ้าน
ให้เลือดลมให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โห
อะไรดีคะที่
โห
เก้าอี้มหัศจรรย์ครับ
โอ้โฮ กำลังอึ้งอยู่
แป๊บนึงป๊าป๊าจับก่อน
กำลังอึ้งอยู่ คุณเคที่กำลัง
โห
แล้วฝึกยืนให้
อึ้งอยู่
ยืดแล้วแบบสบายม
ตรง
เอาลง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 ขอดูหน่อย
าก โอ้โห
เวลามีเวลามีของดีมานี่นะโอ้ไปอยู่คนเดียวแล้วนะ
อยากลองใช่ไหมคะอยาก
มันไม่
จริง
ลอง
เดี๋ยวต้องมีคนมาช่วย
ต้องจับต้องมีคนประคอง
ได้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 ค่ะได้
ต้อง
ครับต้องมีคน
ใช่
ขอความแข็ง
ประคอง
ใช่
แรงหน่อย
อ๋อ
ครับผม
ได้ ได้ ได้
ครับผมปึ๊บ
อ่ะ
ใช่ค่ะคุณหมอ
แล้วไงต่อครับ
ฝึกยืนตรง
ยืนตัวตรงได้ไหมคะ
เขาทำให้ป๊าป๊ายืนตรงตรงเลย
แล้วไงต่อ
ปล่อยมืออาแกว่งแขนค่ะปรับสมดุลร่างกายเปิดประตูลม
ๆอ่าลองปล่อยมือแกว่งแขนกันครับปรับสมดุลร่างกาย
แบบนั้นแหละค่ะ
อ่าไว้ยืด
เฮ้ย
เป็นไงบ้างคะ คุณหมอรู้สึกไงบ้าง
จะรู้สึกมีการ
มันตึง
บริเวณไหนบ้างครับ
อันนี้ผมขอซื้อนะอันนึง
โอ้ ยินดีค่ะ
ไม่แล้วราคายังไงคะพี่
ไม่ ไม่ เอฟซี น่องมันตึง
อ่า วันนี้วันนี้ราคาโปร
ใช่ครับ
แล้วแล้วพี่เดี๋ยวก่อนพี่อยู่ใกล้ๆผม
โมชั่น
ครับผม
อ่าได้ได้ได้
แล้วก็ผมต้องทำยังไงอีก
จริงๆจะมีหลายท่า
โยอย่างนี้ได้ไหม
ได้
โยโยโย
ได้ค่ะคุณหมอลอง
โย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 ใช่ครับ
แต่กล้องกล้องมันไม่ได้จับที่รองเท้าผมเลยอะ
อืม
กล้องจับอยู่ปะอยากอยากจะให้กล้องจับที่เท้าหน่อย
ใช
ใช่
่
จะยืดเส้นคลายเส้น
แล้วราคาเท่าไหร่คะพี่สำหรับอันนี้
โอ้โฮ
ราคาพิเศษ
ราคาโปรโมชั่น
ค่ะ
ครับผมก็จะอยู่ที่หกหกเก้ารุ่นมาตรฐานมีหมดสิบเอ็ดสี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สีเอ่อเลือกสีได้เลย
เลือกสีได้เลย
ไม่แล้วพี่คิดได้ยังไงเนี่ยพี่ไปเรียนศาสตร์มาจากเมืองจีนหรือเปล่า
ครับ
คุณตาเป็นคนจีนค่ะ
อ๋อ
คุณแต่ผมว่าแล้วเนี่ยอันนี้ต้องเป็นศาสตร์จากวัดวัดเส้าหลินแน่นอนเลย
เป็นแพทย์เป็นเป็นแพทย์แผนจีน เป็นแพทย์
หกร้อยยี่สิบสี่บาทเอฟ
คือ ป้าแล้ว
ซี ทุกคน
แล้วลงตัว
กด
เอฟ ซี ลงมาเสร็จปุ๊บเหมือนเหมือนเรานวดมา
วิลองตาแสวง
รอเก้าอี้
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช
ตาสวยขอบคุ
ใช่ครับ
่
ณมากเลยนะค
ผม
อันนี้หมอนวดประจำตัวผมต้องตกงานแน่นอนเลย
ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
อันนี้แบบหายเลยอ่ะแบบปวดเมื่อย
ใช่ครับ
จะใช่ค่ะจะรู้สึก
แบบโอ๊ยมันสบายจริงๆคือขึ้นขึ้นมา
ช่วยแต่ฝ่าเท้านวดลงหมดเลย
เรารู้สึกสบายจริง
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็สบายจริงๆขอขึ้นอีกรอบหนึ่ง
ได้จริงๆจะมี
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ท่านั่งด้วย
พี่คิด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 เป็นนาทีนาทีป่ะอันนี้ไม่ได้คิดตังค์เนี่ย
ใช่ครับ ไม่ได้คิดตังค์ครับ
เอาไม่ได้คิด
ไม่เกี่ยว
ฟรี
ตังค์เนี่ยอ่ามาอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูนะครับ คุณหมอสุนิลแบบตัวเบาเลยอ่ะ
ๆ เราสบายมากคือเขายืดทั้งน่องของเราเลยจริงๆ
ไม่ต้องใส่ชุดวงชุดวอร์ม
อยากได้รุ่นไม้หนัก
ชุดอะไรชุด
ใช่ครับ
พิเศษเลยเออเก๋มาก
นอนทำก่อนนอนก็ได้
ใช่ครับดีมากทำก่อนนอน
ค่ะ
ดีมากแบบมันคลายเส้นนะครับผมว่านะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็สนนราคาอยู่ที่แค่สามร้อยสี่สิบบาทถูกต้องป่ะ
ไม่ไม่หกร้อยสิบเก้าบาทตอนนี้เอฟ
ไม่ใช่ หกเลย
ซี กดกันได้
หก
หก
อันนี้
ร้อยยี่สิบสี่
อ๋อหก
อ๋อ
ราคาจริงๆอยู่ที่หกหกเก้าแต่เนี้ยเราจะมี
หกหกเก้า แต่เหมือนมีคูปองอยู่ ใครเห็นคูปองตอนนี้นะ
ใช่
รีบกดเพราะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่
ใช่ ได้หนึ่งหนึ่งพันใบปะคะคูปองหนึ่งพันใบ
มหัศจรรย์มากเอฟซีทุก
ใช่คูปองพิเศษหนึ่งพัน
ราคา
คน
ใบครับ
จึ้งบ้างแล้ว
รีบกด
แล้วมันเบามันเบาขึ้นไปจนถึงศีรษะตรงนี้อ่ะ
ใช
ใช่ค่ะเลื่
ใช่ครับ
คือผมคือผมงงอ่ะว่าว่าเรายืนอยู่บนไม้ที่เอียง
อดลม ค่ะ
แล้วเราเบาศีรษะตรงนี้มันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นเก้าอี้มาเป็นอะไรเขาเรียกอะไรมานั่งมายากล
เก้าอี้มหัศจรรย์
อ่ะ เก้าอี้มหัศจรรย์ค่ะ
เก้าอี้มหัศจรรย์มหัศจรรย์ไม่ใช่มายากลมหัศจรรย์
ใช่ใช่ใช่
ดี
ใช่ครับ
ใช่
มากแล้วพี่มีอีกตัวหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ดี
จะเป็นรุ่นหนาพิเศษรับน้ำหนักได้สองร้อยกิโลกรัม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือจะมี่รุ่นหนาพิเศษด้วย
ใช
ใช่ครับ
ใช่ค่ะการรักษาทุกอย่างเหมือนกันค่ะเพียงแต่แค่อ่าน้ำหนักตัวคนยืนมากขึ้นรับน้ำ
โห
แล้วก็
หนักได้มากขึ้นค่ะ
เอฟ ซี คุณแคนที่ก็ได้คู่มือแบบเคลือบกันน้ำให้แบบนี้อย่างดีเลย
ใช่ค่ะ
ได้เลย
ใช่ครับเคลือบแบบนี้ให้เลยแล้วก็สแกนดูวิดีโอการใช้ด้วย
ใช่ สองสองฉบับนะคะทั้งท่านั่งและท่ายืน
เหมือนเล่นโยคะไปในตัว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นอุปกรณ์เสริม
อ๋อ
ใครที่นั่งยองๆไม่ได้อย่างเงี้ยครับก็ฝึกทำท่านั่งได้
อ๋
เส้นยึดเส้น
ใช
อ
ตึงบริเวน่ขาด้านหลัง
ใช่ค่ะ
แฮมสตริง
เราสะดวกมากเลยนะ
เก่งจริงๆอ่ะ เก่งเก่งมากเลยผมว่าเก่งเก่งมากๆเลยคือเขาคิดเขาคิดค้นคุณคิดดูสิครับว่าเขาเอาไม้เนี่ยนะครับแล้วก็มาปรับระดับ
สิ่งครับคุณชาวบ้าน
แล้วก็ใส่แผ่นสักหลาด
ใช่ใช่ครับ
ใช่คมใช่
แล้ว ทำให้คนเรามีสุขภาพดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปนวดให้เสียเวลาโดยที่ไม่ต้องไปไปไปนั่งเสียเวลาอันนี้ทำแค่วันหนึ่งกี่นาทีครับ
ใช่
อ่ะทำวันเท่าที่เราพอมีเวลาวันละกี่ครั้งก็ได้ครั้งละสามนาทีห้านาทีสิบนาที
เขาบอกว่าเขาบอกป๊าป๊าทำท่านั่งให้ดูหน่อย
ถ้านั่ง
ท่านั่ง
สั่งแล้ว
นั่งทางขาแบบนี้ครับกลางขาแบบนี้
ผมทำได้นะผมเป็นคนแบบผมผมโยคะตลอดนะครับแต่
ต้องค่อยๆค่อยๆนั่งนะครับ
แต่ผมผมไม่
ต้องนั่งก่อนต้องลงลงไปนั่งก่อน
ผมว่า คือคือ เอฟ ซี ครับคือมัน ไม่ใช่คือตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ warm up ถ้า
อ่า
ใช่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 
เกิดเราเราไม่ได้ warm ร่างกายเพิ่งไปกระโดดโลดเต้นมากเกินไป
ถ้าถ้ามาตรฐานก็
ใช่เป็น step ที่สอง
ไป step
คือท่ายืนค่ะท่ามาตรฐานใช่
ถ้ายืนไปก่อน
ใช่ครับ
ถ้าถ้ายืนเรารู้สึกเลยว่าน่องเนี่ยมีความจากที่พอเรายืนขึ้นไปอ่ะ มันรู้สึกแล้วมันตึงมาก แล้วพอลงมาก็คือผ่อนคลายสุดๆ
อืม
เอฟ ซี ทุกคน
เอ้ย
แล้วราคาแบบตะกี้แป๊บนึงนะ ตอนนี้อยู่ที่หกร้อยหกสิบเก้าบาท แต่เหมือนมีคูปองกดกันได้หกหนึ่งเก้า ใครเห็นราคาตอนนี้นะคะ
โอ้
กดได้กดก็คือเด็กๆก็ใช้ได้คนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมก็ใช้ได้เหมือนกัน
ราคาดีเนาะ
ยิ่งผู้ใหญ่ซื้อไปให้ผู้ใหญ่ก็ได้บอกเลยนะคะว่า ชอบมากแล้วสะดวกมากจริงๆ
ดี
เอฟซีทุกคนจะได้ใบแบบนี้ไปด้วยเนอะก็คือ
มากครับ
คู่มือการใช้
ขั้นคู่มือการใช้นะคะ แต่ละท่าเราจะนั่งก็ได้เราจะนั่งยองหรือว่าเราจะยืนสามารถปรับได้เลย
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคน ราคาแบบว่า หกร้อยหกสิบเก้า บาท เอฟ ซี คะตุนได้ตุน ช่วยเรื่องปวดหลังด้วยค่ะ ก็คือช่วย
โดยตรงค่ะ
เนี่ย
ปวดหลังออฟฟิศซินโดรมก็ช่วย ปวดตามข้อปวดตามขาคือช่วยหมดเลย เอฟซี
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะซื้อไปไว้ในห้องทำฟันผมตัวหนึ่ง
ทุกคน รีบกด
คือหมอฟันเนี่ยสำคัญคือหมอผ่าตัดหรือหมอฟันเนี่ยเราต้องนั่งก้มไง
ใช่ครับ อืม
อืม
แล้วคราวนี้เราก้มเป็นชั่วโมงเนี่ยมันเหนื่อยนะเขาคิดว่าหมอฟันไม่ใช่ไม่ใช่สบายนะโอ้โหบางทีนั่งสองชั่วโมงอย่างเงี้ยคนไข้อ้าปากหุบปากไม่ยอมเสร็จสักที
ค่ะ
ก็ก็ต้องทำไปอันเนี้ยต้องมีในห้องหมอฟันทุกห้องละ
ใช
ใช่ค
หลังจาก
่
รับ
นั้นห้องหมอฟันทุกคนต้องยืนอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำหมอผ่าตัดทั้งหมดเลยที่ผมรู้จักว่าต้องมีใน
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ห้องผ่าตัดด้วยเข้าไปยืนก็
เรื่องน่องก็ช่วยนะคะ เอฟ ซี ก็คือช่วยหมดเลย
อืม
จะเป็นเรื่องหลังหรือว่าจะเป็นเรื่องน่องหรือว่าใครเป็นออฟฟิศซินโดรมช่วยหมดนะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามสิบ วินาทีสุดท้ายใครเห็นตะกร้าตอนนี้นะ กดได้กดเพราะว่า
กดเนี่ย
ไม้กดจุด
ราคาดีมากแล้วแบบ
ไม้กดจุด
อ๋อ ใช่
ช่วยหมดเลย
แล้วนี่อะไรครับ
เป็นไม้กดจุดค่ะ
อันนี้เป็น ไม้กดจุดแก้ปวดสะบัก
อ๋
คุณหมอลองกด
ปวดบ่าไหล่
อ
ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ
ปวดสะบัก
เราจะกดตรงที่เรารู้สึกปวดได้เลย
ใช่บริเวณเอวอย่างเงี้ยครับได้หมดเลย
สำหรับคนที่แบบว่าไม่มีคนนวดให้
อ๋อ
อ๋
อืม
<chuckles>
เนี่ยครับ
อ
คุณคิดได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
ปวดตรงอันนี้เป็น
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
ค่ะ
ใช่ครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่ค่ะ
จากจังหวัดไหนครับ
อ่าจริงๆตอนนี้มีทำหลักๆเลยคือภาคอีสาน
โห
ภาคอีสาน
ใช่ครับเราจะช่วยวิสาหกิจชุมชนในการอ่าเพิ่มช่องทางการจำหน่ายด้วย
เออ
ค่ะ
อ๋อ
อ่าครับผม
ดีมากเลย
อ่ะ
ครับผม
แล้วอันนี้คือมีด้วยไหมคะพี่
มีค่ะอยู่ในตะกร้าค่ะ
มีครับในตะกร้าด้วย
มีไม้กดจุกอันนี้ด้วยเนาะ
เดี๋ยว อันนี้เท่าไหร่ครับ วันนี้
อันนี้
ร้อยยี่สิบเก้าค่ะโปรโมชั่น
ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ร้อย
เหลืออยู่ร้อยยี่
โล
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
พี่พี่พี่น้องชาวเหนือของหมอสุนินครับดูเอาไว้อันนี้ร้อยเก้าบาทไปหาที่ไหนได้แถบ
ค่ะ
กดกันได้ร้อยสิบสอง
แล้วเลย เรื่อง
เป็นไม้เป็น
บาท
ร้อยสิบสองบาท
ไม้แท้ๆเลยนะคะ ไม้
ได้ร้อยบาท
แล้วก็เอามากลึงอย่างดี
ไม่เนี่ยกด
โ
เลย
ที่คอ
ห
เนี่ยโอ้โหเมื่อกี้คุณแก้ขาให้ผมเสร็จปุ๊บตอนนี้คุณมาแก้คอให้อีก
ใช่ครับบริเวณ ใช่ครับ
ใช่
ตกลงคุณจะแก้อะไร
บ่าย
สบายมาก
ให้อีกเยอะแยะมีอะไรอีกในถุงวิเศษเนี่ย
อันนี้
อ๋ออันนี้
รู้สึกมีถุงวิเศษ
อันนี้
โปรโมชั่นสำหรับอะไรคะ
เฉพาะในไลฟ์
เฉพาะในไลฟ์คุณหมอกับคุณเค
เดี๋ยวอะไรเออ
ใช
ที่
่
โอ้โห
เอฟ ซี คะรีบกดนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาไม่เยอะนะคะ
อืม
จะเป็นตัวไม้ที่เอาไว้กดตามจุดบริเวณตรงหลังที่เรารู้สึกปวดเนี่ย เราไม่ต้องไปที่ไหนแล้ว
ค่ะ
เราทำเองที่บ้านแบบนี้ได้เลยนะคะ
ร้อยสิบสอง
เอฟ ซี ทุกคน ราคาดีมาก ตอนนี้คนกดกันได้ร้อยกว่าบาท ใครเห็นราคานี้ ตุนได้ตุน เพราะว่าคือมันสบายจริงแล้วมันสะดวกมาก
สบายจริงเลยเราไม่อยากไปไหนเลยไม่อยากไม่
สะดวกมาก
ใช่ครับ
ไม่อยากออกนอกไม่อยาก
คือต้องมีไว้แบบข้างๆเก้าอี้ตรงไลฟ์ละ
พี่พี่พี่อยู่ในไลฟ์นานๆนะ อยู่ในไลฟ์นานๆผมว่ายิ่งอยู่นานนี่ผมยิ่งชอบเลยนวด
อ๋อค่ะ
อ่าใช่ครับ
สบายผมได้นวดฟรี
จริง
ใช่ค่ะ
เอว
เอ
<chuckles>
อนี่สบาย
อืม
ใช่สบายมาก เอฟ ซี คะกดได้กดนะคะ เพราะว่าราคาดีมาก
อืม
อันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะพี่อันนี้
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้า
อ่าใช่
บาท แต่บางคน
ใช่ครับ
คุณคุณซื้อขนมยังแพงกว่าไม้นี่เลยผมจะบอกให้
กดกันได้ร้อยกว่าบาท
แล้วใช้ได้ทั้งบ้าน
คุณซื้อนี่ให้ผู้สูงอายุที่บ้านนะครับผมว่าไม่ใช่ผู้สูงอายุคนเรามันเมื่อยคอได้ผมจะเอาไว้ในห้องทำฟันผมทุกห้องเลยให้หมอทุกคนมีใช้เลยผมมีหมอ
ใช่
จริง
หมอยี่สิบห้าคนทำงานที่คลินิกเดี๋ยวให้ทุกคนคนละอันเลย
โอ้
อืม
ทุกทุกคนเป็นโรคเดียวกันโรคปวดคอกับโรคปวดปวดหลัง
อืมดีมาก
เราคือใช้งานง่ายมากๆ เอฟ ซี คะ ใครเห็นตะกร้าตอนนี้รีบกดเนอะเพราะว่า ยี่สิบ วิสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่าฟังกันเพลินนะคะ เอฟ ซี ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาดีมาก จะเป็นตัวไม้ที่กดบริเวณจุดบนหลังบนคอที่เรารู้สึกปวดนะคะร้อยกว่าบาท เอฟ ซี ทุกคนหรือว่าจะเป็นตัวอันนี้นะคะ ที่จะเป็นเก้าอี้มหัศจรรย์เนอะสามารถยืดเส้นยืดสายยืดน่องของเราก็ได้เหมือนกัน ก็คือใครที่มีปัญหาเรื่องการปวดตามตัว เป็นออฟฟิศซินโดรมปวดหลังก็สามารถใช้ตัวเก้าอี้มหัศจรรย์ก็ได้นะ
พร้อมสู้ก็พร้อมเวลาสองนาที
กดกันไม่ทันใช่
อ่า
เราดู
ไหม
โอ้
กล้องนะคะอยู่ยังไงอ่ะ
แคที่ให้ทุกคนสองนาทีใครเห็นตะกร้าตอน
ดูเลย
ครับผม
นี้นะ รีบกดสองนาที
ดูเลย
นี่นะครับ
อ่าโอเค
สุดท้าย
คุณหมอสุนินเริ่ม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 เก่งขึ้นนะครับก็เริ่ม
ช่วงนี้ถูก
เริ่มยืด
ทำได้ทำทั้ง
ยืนได้
ได้
สองอย่างโอ้
ไม่
ฝึกฝึกยืนตรง
ตอนนี้โคอยู่แบบนี้นะคะประมาณสิบชั่วโมงนะคะ
ใช่
โอเค
ไม่แล้วคือรีบกดนะคะ ทุกคนค่ะ จะเป็นตัวเก้าอี้มหัศจรรย์เนี่ยก็อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเก้า บาทหรือว่าใครที่กำลังจะหาตัวไม้ที่จะสามารถกดตามจุดอันนี้ได้ร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
เอฟ ซี ทุกคน แล้วยูก็จะได้คู่มือด้วยนะคะสำหรับตัวเก้าอี้ก็คือว่าจะทำท่าแต่ละท่าจะยืดเส้นยืดสายยังไง อยู่ได้คู่มือไปแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าคุ้มจริงๆ แล้วก็ตะกี้ลองแล้วแค่ยืนอะลงมาปุ๊บน่องได้รู้สึกเลยว่ามันมีความยืดลงมาก็รู้สึกผ่อนคลาย บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆ แล้วเขาจะมีทั้งหมดสองรุ่นเนอะรุ่นหนึ่งรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบโล อีกรุ่นหนึ่งได้กี่โลนะคะ
สองร้อยกิโลครับ
สองร้อยกิโลกดเข้าไปดูในตะกร้ากันได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าราคาดีมากแล้วแบบ
ราคาดีมาก
เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากอะ
แถมแถมถุงผ้าให้ด้วยนะคะ
ผมว่าตั้งแต่เปิด
โอ
แถม
ตัวมาตั้งแต่ปีใหม่หรือว่าตั้งแต่ผมทำไลฟ์มาผมยังไม่เคยเห็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างนี้
้
โอ้
โอ้
ผมพูดตรงๆคือเป็นสิ่งประดิษฐ์ของผมเป็นคนชอบสิ่งประดิษฐ์ของคนไทยแล้ว
สุดมากเลย
ค่ะ
ผมเป็นคนชอบไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปหาเวลาไปนี่จะไปดูไปดูว่าเขาทำอะไรแล้วก็ไปดูเป็นความรู้บางทีคิดอะไรไม่ออกผมจะไปต่างจังหวัดอันนี้นี่แหละคือภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาคนไทย
ครับผม ชาวบ้าน ใช่
และดีมาก
แล้วก็และดีมากๆคือคุณจะทำให้อาชีพหมอนวดหายไปเลยจากเมืองไทย
หมอนวดก็จะใช้เสริม
ถ้า ใช้เสริม
ใช้เสริมค่ะ
ใช่ครับ
ใช้เสริม
ใช้เสริม
จริง แล้วราคาคือดีจริงๆ
ใช้เสริม
เอฟ ซี คะ ใครเห็นตะกร้าตอนนี้นะ กดได้กดอยู่จะซื้อไปให้ผู้ใหญ่ที่บ้านก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าราคาดีจริงๆ แล้วคือมันช่วยได้ทุกปัญหา คือใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาในการยืดเนอะอย่างที่แคทที่บอก
ใช่
อืม
อยู่แค่มีอันนี้เนี่ย you ถอดรองเท้านะ ตอนเช้า you ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ปรับได้สองระดับถูกต้องค่ะป๊าป๊าใครที่ช่วยใครที่ก่อน
ที่
แล้ว you ก็ไปแบบนี้
ได้เลย
แล้ว you ก็ยืน แค่นี้เลย
ไม่เป็นไรจะลอง
อืม
แล้ว you ก็จะรู้สึกเลยว่า
ดูเลย มันตกไหม
มันอะจะมีความน่องอะจะมีความยืด แล้วพอยืดใช่ไหม you ก็ต้องแกว่งแบบนี้แล้วมันจะมีหลาย
ค่ะ
ก็ไปด้วย
ท่า จะมีแบบยืนหรือว่าแบบนั่งก็ได้เหมือนกัน เสร็จปุ๊บ you ก็ลง แล้ว you ก็จะรู้สึกเลยว่าน่องอะมันมีความผ่อนคลายขึ้น
แค่ยืนแล้วก็ขายของด้วยวันนี้นะกดนี้นะแคที่
แล้วราคาดีมากตัวเก้าอี้มหัศจรรย์หกร้อยกว่าบาท เอฟ ซี ทุกคน คือ you try level สองคือต้องทำอะไรเหรอคะ
ปรับระดับสอง
คือแค่ปรับระดับเองค่ะปรับระดับได้สองระดับค่ะ
อ๋อ philosopher you จะให้ I แบบลองทุกอย่างเลยใช่ไหมได้
<laughs> ไม่ใช่
I ลองก็ได้ level สอง
อันนี้ก็คือจะตึงจะตึงมากกว่าเดิมนะคะสำหรับ
จริงเหรอ
แล้วก็
โอ้
คนที่
ของขายของด้วยนะ
<laughs> สำหรับคนที่แบบว่า
โอ้โห
advance
ยากนิดนึง
level สองคือ แต่จริงๆมันต้องหลังตรงไหมคะพี่
ใช่ค่ะจริงๆต้องหลังตรง
ใช่ครับต้องฝึกหลังตรง
อ๋อ แล้วอันนี้ก็คือแสดงว่าไม่ค่อยได้ยืดเนาะ
ลงก่อนดีกว่า
ใช่แสดงว่า
ลงก่อนดีกว่า
อ๋
เส้นอาจจะตึงค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมลองยืนยืนให้ดู
อ ได
อ้าวถ้าพี่ลองยื
อ่า
้
นอ่ะพี่ประสบการณ์เยอะ
<laughs> ไหน
อ่านี่เขามืออาชีพนะ
โห
อ่า
ฮะ
ก็จะเป็นยืนตัวตรงแบบนี้ค่ะ
โห แล้วตะกี้ค่ะที่คือไปแบบนี้เลย
เส้นก็จะยืดยืดจากฝ่าเท้า
ทำดีมากเลยนะดูเลยนะ
อ๋อต้องยืนกับฝ่าเท้ายืนตัวตรงอย่างนี้
ใช่ครับไม่ต้องเกร็งผ่อนตัวตามสบาย
ในออฟฟิศนี่
หายใจเข้าลึก
โหโห
สบายเลย
ใช่ครับ
นี่ขนาดพี่เขาใส่สูทมาเลยนะครับวันนี้
ใช
ใช่ครับเต็ม่มากวันนี้
เตรียมเตรียมพร้อมมาเลยนะครับโอ้โห
อ่า
แล้ว
หล่อเลย
มันจะมีหลายท่าครับ
คือ สุดจริงๆ
สุดจริงๆครับก็ต้องบอก
เหมาะมาก
บอกบอกเอฟ ซี ทุกคนว่านี่แหละครับคนไทยเราเก่งมากๆขอตบมือให้หน่อย
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ก็ยอดขายปังมากใน TikTok ช่วงปีที่ผ่านมา
สิ่งที่ผ่านมาใช่ไหม
โ
ใช่ครับ
ฮะ
ห
ค่ะ
เป็นแสนทะลุแสนต่อออเดอร์แล้ว
โอ้โห
ว้าว
ตัวเก้าอี้มหัศจรรย์
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะคุณนุ่นเอาไว้ยืดเส้นนะคะ แบบว่าจะยืดตามบริเวณขาหรือว่าบริเวณตัว คือเขาจะมีหลายท่ามาก เป็นเก้าอี้มหัศจรรย์ you ยืนปุ๊บ you ก็จะรู้สึกเลยว่าขาเนี่ยมีความยืดแล้วรู้สึกโล่งขึ้น รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน เอฟ ซี ทุกคน แล้วเขาก็จะมีคู่มือเนี่ยสามารถปรับระดับได้สองระดับแบบนี้เลย แล้วมีคู่มือให้ว่าเราต้องทำท่ายังไงบ้าง แต่ละบริเวณจุดที่เราอยากจะยืดเนาะ คือได้เลย เอฟ ซี ทุกคน ครบจบในเก้าอี้มหัศจรรย์ในราคาเพียง หกร้อย บาท แล้วใครที่กำลังจะหาปวดตามหลังปวดตามคอเนาะ แนะนำนี่เลยทุกคน ไม้ที่เอาไว้กดบริเวณจุดตามหลังที่เรารู้สึกว่าเราปวดนะคะทุกคน ราคาร้อยกว่าบาทเท่านั้น เอฟ ซี ทุกคน หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นน่ะ
โอ้โห
อยู่คิดอะไรเยอะ กดได้กดเพราะราคาคือดีจริงๆ
ใช่
ค่ะ
อ่ะ
แล้วคุ้มมากค่ะ
โอเค
ได้เลยค่ะ พี่ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดี
มากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
มาก
มากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
มาอีกนะ
ค่ะ
คร
คะขอบคุณ
ได้เลยค่ะ
ับ